สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวตัวกล้องนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นปรับนอกนะครับของแบรนด์ SA Contact นะครับตัวนี้นะครับวัสดุทั้งชิ้นนะครับจะเป็นโลหะหมดเลยนะครับ ให้ดูงานก่อนนะครับ ตัวรางนะครับจะเป็นขนาด ยี่สิบ มิลนะครับขยายได้ถึง ยี่สิบสอง มิลนะครับหรือถ้ากลับอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็น สิบเอ็ด มิลนะเราสามารถคลายน็อตออกมานะครับแล้วก็กลับอีกฝั่งหนึ่งนะจะใส่ราง สิบเอ็ด มิลได้นะครับตัวงานนะครับ เป็นวัสดุอย่างดีนะครับตัวนี้จะมาพร้อมฝากระดกแบบนี้เลยนะครับตัวเลนคมชัดนะครับใสมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเลนคุณภาพนะครับสูงนะครับ แล้วก็จะมีตัว mark จุดมาบอกอ่าบอกให้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็น mark จุดนะครับแล้วก็ ปรับได้นะครับสีแดงและสีเขียวนะครับถ้าเราหมุนไปตำแหน่งที่ห้านะครับสีเขียวนะครับมันก็จะเป็นแสงครับสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ ครับ ก็สามารถปรับระดับสีได้นะครับปรับความเล็กของตัว dot ได้นะครับถ้าระยะเป้าที่ไกลนะครับเราก็จะปรับให้แสงมันเล็กลงนะครับแบบนี้นะครับ เพิ่มความสว่างได้นะครับเผื่ออยู่กลางแดดแจ้งๆกลางแดดแจ้งนะครับเราก็ปรับให้มันเป็นสีเข้มได้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้พิเศษก็คือจะปรับนอกนะครับถ้าเรายิงไปนะครับเราไม่ตรงเป้าหมายนะครับเราสามารถปรับตามได้เลยนะครับนี่ปรับตั้งอย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องใช้ ประแจหรือว่าใช้เหรียญนะครับในการปรับตั้งนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีซีลยางมาให้นะครับกันน้ำเข้าตัวแผงวงจรนะครับผมสามารถ ลุยน้ำลุยฝนได้นะครับนะ นี่นะครับตัวนี้นะครับไปเดี๋ยวผมไปใช้งานจริงให้ดูนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับว่ามันจะใช้งานดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย
ไปดูไปดูไปดู ปลาชะโดนะครับ อือโดน อือ โดนครับโดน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  ปลาชะโดปลาชะโดโอ้ โห โอ้ โอ้ ปลาชะโดครับชะโด อู้ อู้ หมดแล้วหมดแล้ว อืม ต้องเล่นกับมันก่อนนะครับ ตัวนี้มีไซส์ด้วย โอ้ โอ้ย จะเอาขึ้นได้หรือเปล่า แต่น้ำโล่งอยู่ครับ อือเข้าดีอยู่ครับ โอ้ ไปลงไปเอาปลากันครับ อุ๊ย ไซส์ก็มีสองโลได้ครับตัวนี้ ยอดครับ เมื่อกี้ก็ยิงโดนปลาชะโดนะครับไซส์สวยเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูไซส์กันครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ไซส์น่าจะมี สามโลบวกได้นะครับตัวนี้ ครับ โอ้ ขึ้นมาจิสวยๆเลยนะครับยิงเข้าขมับพอดีเลยครับ